ดูอะไรดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
แหม เจนนี่
อะไรเอ่ยเบอร์สอง
เสื้อยืดเบอร์2ที่โทรมาเมื่อกี้ไหมเหลือลูกสุดท้ายเนี่ยพี่ อยู่นี่เมื่อวานเอามานี่ลูกสุดท้าย
มีป้ายเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็มีเบอร์1แล้วก็เบอร์3อะค่ะ เบอร์2เหลือลูกสุดท้าย
โอนให้นะคะ
ค่ะ
หนูฝากเอาขึ้นหน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้ะ อ่ะมาค่ะลูกค้า ลดราคานะคะจาก 2,900 นะคะเหลือ 2,500 นะคะ เหลืออยู่แค่10กว่าลูกกางเกงขาสั้นรวมชายหญิงป้ายฟ้านะคะสวัสดีค่ะคุณพี่นพพร สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะจ๊ะที่เพิ่งเข้ามานะ อ่ะใครจะเอานะคะลูกค้าอู้ตัวแรกก็น่ารักแล้วอ่ะ CK นะคะอะไรดูป้ายยี่ห้อให้พี่หน่อยนี่ CK นะคะ ค่ะ 4,800 กางเกงขาสั้นรวมผ้านะคะลูกค้าชายหญิงนะ ให้เลย 2,500 นะคะลูกค้าจาก 2,900 นะ เซลไปเลย H&M ค่ะ รุ่นนี้ก็มาตั้งเยอะนะเนาะ โอ้โหกองใหญ่โตมโหระทึกเหลือแค่10กว่าลูกลูกค้าให้ราคาพิเศษไปเลยค่ะ ใครรับรีวิว รับได้เลยนะคะใครจะสั่งกระสอบใหม่ก็ได้นะคะรุ่นนี้ผ้าก็สะอาดนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยเหมือนกันนะคะ เกงขาสั้นรวมผ้าชายหญิงนะคะ45 โลเนาะ ประมาณ100 อุ้ย150 160ได้นะลูกค้า เยอะนะคะต้นทุน10กว่าบาทนะคะ แรงเลอร์ค่ะมียีนด้วยนะ รวมผ้านะคะรวมเลย ผ้าสะอาดลูกค้าเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยไซส์กำลังดีนะคะคะไซส์นะคะรุ่นนี้ ไปรีดนิดเดียวจ้ะขายกันได้สบายๆ เนี่ยผ้าสะอาด เนี่ยน่ารักนะ ซื้อไปกระสอบเดียวขายได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะ เกงขาสั้นช่วงนี้ขายดีนะคะลูกค้าขายง่ายๆนะคะมันเป็นแบบ หน้าร้อนด้วยเนาะแล้วก็เป็นกางเกงที่ใส่ได้ตลอดนะคะเนี่ยมีเวทปอยต์นะคะ มีปนทุกแบบเลย ตัวนี้เป็นรีวายค่ะ รีวายเป็นยีนขาสั้นนะคะ น่ารัก อะไร เนี่ย ผ้าดีลูกค้าผ้าดีมากนะคะโอ้โหแบรนด์อีกอะไหนขอดูหน่อยโอ้รีวายตัวนี้511ใหม่ๆกริบๆเลยค่ะ คุ้มมากนะคะโอ้โหดูดิ มีทั้งเอวที่เป็นยางยืดนะคะแล้วก็เป็นเอวแบบกระดุมนะคะก็ค้าๆกันไปเนาะ เนี่ยน่ารักนะคะ ขายง่ายกำไรดีค่ะเราจัดโปรโมชั่นเนาะก่อนหน้านี้เราจัดโปรโมชั่นป้ายจิงโจ้ไปใช่ไหมลูกค้าเหมาไปหมดละกี่ลูกวะเลย20กว่า คนนั้นน่ะเหมาไปหมดเลยเนาะ ลูกค้าเหมาไปหมดเลยลูกค้า มีคนมาเหมานะคะ เหมาไปหมดเลยอันนี้เราก็เลยเอามาจัดให้นะคะ เผื่อพี่เขาดูอยู่แล้วจะมาเหมาอีกนะคะ <laughs> เผื่อพี่เขาจะมาเหมา หรือใครอยากสั่งสั่งได้เลยนะคะ อุ้ย สะอาดลูกค้าสะอาด ทอมมี่ค่ะ เปื้อนน้อยนะคะเลอะน้อยเสียน้อยนะคะ จำนวนตัวได้เยอะด้วยนะคะคุ้มต้นทุนต่ำค่ะ สีขาวก็ขาวสะอาด จัดโปรโมชั่น 2,500 ค่ะพี่เล็กน้อยจาก 2,900 นะ ป้ายนี้นะคะก่อนหน้านี้ขายอยู่ 2,900 นะคะรีวิวบ่อยด้วยป้ายฟ้านะคะ เอามา ลดราคาให้นะคะเหลือ 2,500 มันเหลือไม่เยอะแล้วลูกค้ามันเหลือแค่10เท่าไหร่นะเลย13 ลูกแล้ว13ลูกสุดท้ายละ จัดให้เลยอุ้ยน่ารัก ใครจะเอาราคาโปรนะคะรีบสั่งเลย
แม่ของผู้หญิงใส่ไม่ได้
<laughs>
ของผู้หญิง
เมื่อกี้เหรอ อ๋อนึกว่า
ไม่ได้ของผู้หญิง ก็ใส่อยู่ประจ อ๋อโอเคโอเค
งานดีลูกค้างานค่อนข้างเนียบเลยนะคะรุ่นนี้ค่อนข้างสะอาดนะคะ
ำใส่อยู่ประจำบอกว่าใส่อยู่คนเดียวไง ก็เขาไม่บอก
ลดไป400เลยนะคะลดไป400เลยนะ เนี่ยค่ะเป็นขาสั้นใส่สบายๆนะคะใส่ได้ตลอดนะคะ มียีนด้วยทั้งผ้าทั้งยีนรวมกันเลยแบบนี้โอ้ยน่ารักนี่ ลูกค้าต้นทุน10กว่าบาทนะ แล้วได้แบบเนี้ยค่ะ คุ้มมากใครรับรีวิวพิมพ์รับได้เลยได้ทุกตัวนะจ๊ะ เพิ่งมาสวัสดีค่ะพี่ธนพร อันนี้เอามาลดราคาค่ะจาก 2,900 เหลือ 2,500 ค่ะ ใครสนใจสั่งได้เลยนะจ๊ะ หมดแล้วหมดเลยนะมันไม่มีแล้ว ได้13ลูกนะคะ ราคาดีแบบนี้นะจ๊ะ เนี่ยค่ะ เป็นเวทพอยต์นะคะ ของผู้ชายของผู้หญิงก็เป็นแบบน่ารักน่ารักนะคะ กางเกงขาสั้นใส่สบาย ตัวนี้รีวายอีกแล้วนี่ รีวายก็หลายตัวนะ ขาวจั๊วะ ผ้าสะอาดค่ะ กางเกงขาสั้นรวมค่ะ ลูกค้ากางเกงขาสั้นรวมนะคะ ชายหญิงนะคะ รวมผ้ารวมชายหญิงค่ะ แต่ อุ้ย160ได้เนาะจำนวนตัวนะคะ160ตัวบวกลบเลยนะคะ รุ่นนี้ ต้นทุนถูกค่ะลูกค้า จัด ให้ราคาแบบว่าพิเศษ รวมพี่ธนพรเกรดน่ะมันรวมแต่ผ้ามันค่อนข้างสะอาด ค่อนข้างสะอาดนะ ทอมมี่ค่ะ เนี่ย งานดีนะคะ งานดี เวทพอยต์ ผ้าอย่างนี้ใส่สบาย ใครชอบรับได้นะคะ ใครอยากได้กระสอบใหม่มีนะคะ มีทุกไซส์นะคะ เล็กใหญ่มีหมดเลย ใส่สบายสบายนะคะ เป็นขาสั้นลำลองที่ใส่ได้ ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะขายได้ตลอดนะคะ ขายได้ทั้งปี สีหวาน <laughs> มีทุกสีคุณพี่ ลาย คัน ใครอยากได้นะคะ 2,500 ใครเอารีวิวจัดได้นะคะ พูดเนี่ยจำนวนตัวโคตรจะเยอะนะคะ How many 100เท่าไหร่วะ เคยนับได้ประมาณ160อะเนาะ ใครเคยซื้อ 2,900 นะคะ ลูกค้าป้ายนี้นะ ซื้อตอนนี้ลูกค้าได้ส่วนลดไปเลยนะคะ 400 บาทเลย สวย สวยพี่ขายดี หนูได้มาเกือบ 50 ลูกนะรุ่นเนี้ย แชปค่ะ คือขายไปเหลือเนี่ยแหละ 13 ลูกนะคะ เอามาจัดโปรโมชั่นให้ ขายหลายป้ายนะคะ กางเกงขาสั้นเนี่ย ใครที่เป็นลูกค้ารุ่นเนี้ยจะเห็นเลยว่าเราขายหลายป้ายมากๆนะคะ ทุกป้ายเนี่ยเราก็เทสให้ลูกค้า อยู่แล้วนะคะ ว่ามันงานมันไปได้ไหมเนาะ งานที่แบบเสียน้อยๆนะคะ เราก็หามาให้นะคะ ยกออกเลยจ้ะ คุ้มๆไปเลยพี่ 2,500 นะ เนี่ยผู้ชายผู้หญิงมีหมดเลยนะคะ กระสอบหนึ่งก็คุ้มๆอยู่นะคะ ต้นทุน10กว่าบาทนะคะ ไปคัดแยกทำราคากันเอานะ
นิกกี้
ตัวนี้ดิกกี้ค่ะ ป้ายนี้ค่ะ ใครเคยซื้อ 2,900 นะคะ จัดโปรให้ไปเลย 2,500 นะคะ ใครสนใจแคปหน้าจอทัก inbox ได้เลยจ้า ขอบคุณค่ะ